ตามต่ออีกฝั่งหนึ่งกันนะคะ ที่บอกว่าเม็ดอักเสบพี่กุ้งไม่ได้กดให้ ถ้าเราไม่กดจะเป็นอักเสบไหมเนี่ยค่ะ มันจะกินผิว เป็นจ้ำๆนะคะ เจ็บนิดนึงนะลูกนะ อดทนนะลูก ช่วยกันนะลูกนะ หายใจลึกๆนะลูกนะ ผ่อนคลายให้มาก แล้วหัวสิวจะสวย หัวมันใหญ่ เหมือนพี่กุ้งบอกนะคะ อักเสบขอกดสุดท้ายนะ หายใจลึกๆนะลูก ตามประสบการณ์ สิวอุดตันส่วนมากที่เกิด กับเด็กน้อย วัย สิบเจ็ดสิบแปด จะอยู่ที่การดูแลผิว แล้วก็การใช้ครีม ถ้าให้ดี เราอยากรู้ว่าเราใช้ครีมตัวไหนได้บ้าง ทักมาปรึกษาพี่กุ้งนะคะ พี่กุ้งยินดีแนะนำให้ค่ะ หรือไปตามสาขาของเรา พี่กุ้งกดสิว ลูกศิษย์พี่กุ้งกดสิวได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษา ปรึกษาได้ค่ะ ไม่เสียค่าใช้จ่าย เราจะได้รู้วิธีดูแลผิวให้ตรงกับผิวนะคะ เดี๋ยวไปกุ้งกดอักเสบ อ่ะ หลังจากที่เราเคลียร์สิวเรียบร้อยแล้ว เราไม่ลืมนะคะ เช็ดทำความสะอาดผิวด้วยน้ำตบผักค่ะ แล้วก็ตัวมาร์กก่อนมากดสิว ละลายหัวสิวกับมาร์กสาหร่ายนะคะ ละลายหัวสิวทำให้หัวสิวหลวม และกดได้ง่าย มาร์กสาหร่ายลดการอักเสบการระบมผิวหลังจากการกดสิว สร้างผิวของเราให้แข็งแรง ทาหลังจากการกดสิวด้วยครีมยางลบ ดูแลผิวไม่เป็นแผลไม่ทิ้งรอยสิวนะคะ แล้วก็น้ำโสมแต้มสิว ช่วยในเรื่องของผิวหลังกดสิว ลดการอักเสบลด สิวที่ไม่สามารถเกิดซ้ำได้อีกค่ะ ก็คือช่วยในเรื่องของพวกน้ำเหลืองไม่ดี สิวหนองสิวอักเสบนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าพี่กุ้งเจอสิวสวยๆนะคะ เดี๋ยวพี่กุ้งมาทำการกดให้ดูนะคะ